Like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do.
G7T นี่ใคร วะ
มีว่าตามหลังเออเอามา
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแม่ วันนี้เรามาอยู่ในเกม ง่ำๆหรรษา ครับผม ก็เป็นเกมที่เป็นเกมโง่ๆเกมหนึ่งนะที่แม่งต้อง ปลาเล็กแดกตัวใหญ่ เอ้ยปลาใหญ่แดกตัวเล็กดิ
หรือปลาใหญ่
แม่ โอ้ ไอ
โหโหเฮ้ยต้าต้าอย่า
โอ้ยอย่าแดกดิโอ้โห
ต้าต้าอะไรวะ
ไม่ผมหมาป่ามา
เหรอ แม่
ที่วิ่งไปตามแอนนี่คือหนีหมาป่าไม่ได้ตั้งใจจะกิน
เหรอใช่เหรอ
อะไรนะ พี่อย่าทำไร
โอ้ยเหลือบ้างดิโอ้โห ไม่เหลือให้มีชีวิตเลย
เอาแอนเลยเข้ามาให้หมดเลยอะ
โอ้โหนึกว่าจะกินไปแค่ตัว เหลือไว้สักตัวเงี้ย
เรานึกว่าแอดจะแบบให้กินแค่หางอะไรอย่างนี้ เดิน
หายไปไหนหมดอ่ะ
แม่
ไหนวะ G7 โอ้โห ก้อนเท่าหัวแน่
นี่แหละผมชื่อก๊อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้าต้าอย่าแดกกันดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้าเฮ้ย
ไม่ได้แดกตามคุ้มกันอยู่
แน่ใจเหรอแม่งยังจะแดกกัน
ใช่
แดกคืนแดกคืนเฮ้ยแดกคืนแดกคืนเว้ย
โอ้ย
โอ้โดนแดก
แอดจะมาให้แดกทำไมเนี่ยอุ้ย ลูกน้องน้องเข้ามาอยู่ตรงนี้ก่อนเออ มากินก่อนเออมากินกินกิน
ไอ้เจ๊แตกว่ะต้า
รู้เปล่าตาทำไมเมื่อกี้ถึงตัวแตก แอดเป็นคนทำเองแหละเมื่อกี้
ทำเป็นอะไร
แอดมันยิงไป
อ้าว
ตัวช้ามาก
เอ้ยนายไม่เคยแบ่งให้เราเว้ยเราต้องเอาคืนเว้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยแอดอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรแอดก็มาให้เราแดกนะ
แอดมาหากี่ไม่ดิ
เดี๋ยวแอดกำลังลงล่างตอนเนี้ย
ที่อยู่แถวแถวต้าอ่ะ อ๋อ แอดถึงโดนแดก
อูสตรอง อุ้ย โอ้ย G7 เว้ย
อยู่ไหนวะ G7
เดี๋ยวแดกแม่ม
ไล่ตีเสร็จได้หรอ
โอ้ยดอกแดกกู แอดอยู่ขวาบนหรือล่าง
ล่างครับผม
ที่ประจำเรา
ก็ลืมอยู่ดีอ่ะ ในความจำสั้นจัง
รัก
กำลัง คนไทยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภาษาไทยเหมือนกันไม่ต้องตามแดกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยคนไทยตามแดกอ่ะ โอ้โอ
เราต้องเล่นกัน้เป็นทีมอ่ะ
ย ช่วยด้วยเว้ยเฮ้ยตาตามเห็นเว้ยตา
โอ้โหต้าโดนลีลาคุมะแดกแล้ว
แอดจ๋าแอดอยู่ไหน
แอดไม่เห็นว่าอ๋ออยู่ไหนวะ
เป็นสีเขียวล้วน
อู้ G7 เขาอยู่เป็น แม่
เราต้องถวายบำเหน็จบำนาญ <laughs> เราต้องจ่ายสวยก่อน
เรียบร้อยแดกแดกสิมาแดกดิโอ้โห เป็นไงมึงเจอพิษกูไอ้เหี้ยแม่ง
แอด แอดทำไมตัวเล็กจัง
ไม่แบ่งตัวให้ไอ้เขียวๆไงเพื่อให้มันโดนอีกลูกหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เป็นไงไล่บี้เรามากไง แตกเลยจากที่หนึ่งเมื่อกี้ ไอตัวนั้นที่หนึ่งนะ โอ้ย
เฮ้ยแอดแดกว่ะแดกว่ะ
อู้แดก
โอ้โห โอ้โหแอดก็
โอ้
โอ้ย โอ้ย เดินทางด้วยความลำบาก มาถึงด้านขวา
แอดตามมาทำไมวะเนี่ย
ทำไมเรามาอยู่ด้านขวาวะ ขวาสุดเลย
ขวาล่างหรือขวาบนแอด
ล่างล่างกำลังลงไปล่าง มันเป็นเรื่องที่แห่งการฟาร์มไว้แต่
อยู่ที่ฟาร์มสบายใจมากเลยเนี่ย โอ้แม่เจ้า
ก็ เราก็เล่นกันมายาวนานซะเหลือเกินนะฮะยังไม่ติด1 ใน 10เลย แม่เจ้า แม่ ก็ <coughs> ใครที่ ดูคลิปนี้ นะครับดูคลิปนี้ ชอบกดไลค์ใช่ก็กดแชร์ด้วยกันด้วยนะฮะผม แล้วเจอกันคลิปหน้า แม่ ถ้าใครแบบ เห็นแล้วสนุกสนานก็อย่าลืม ติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ ผมแล้วก็เนเมโนทีวีก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้โห ตัวใหญ่กินอีกแล้ว
โอ้ยโดนแดก
อ๋อเลิก
อะไรวะ
แม่ยังมันกันเลยพวกนี้ ก็บ๊ายบาย